พาไปร่วมพิธีเบิกเนตรพ่อปู่ดำว่ากันว่ามีคนถูกแฝงร่างด้วยค่ะ
เขามีความสุขมากเลยเนาะ
โอ้ยเขาหัวเราะฮ่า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 
<chuckles>
ความสุขที่ไหนล่ะคุณชนะ
เขาเหมือนไม่รู้เนื้อรู้ตัวเลยนะคะ
เขาถูกแฝงร่าง
อ๋อเหรอ
หรือเป็นอาการองค์ลงนี่แหละค่ะเนี่ยเป็นพิธีเบิกเนตรพ่อปู่ดำค่ะ
อุ้ย
บริเวณศาลหลังใหม่หน้าบ้านเลขที่ 58/5 บ้านวังยางอำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชร
ครับ
เนี่ยค่ะมีคนมาร่วมพิธีมากมายแล้วแต่ละคนนะคะก็มีอาการแปลกๆต่างกันไป
นี่ เอาแบบนี้เลยอ่ะ
บางคนนอนกับพื้นแล้วก็ทำท่าเลื้อยๆไปเลื้อยมาคล้ายกับงู
อา
แต่บางคนบอกนี่คือพญานาคไหมบางคนส่งเสียงเสียงเหมือนคนแก่บางคนก็กรีดร้องเสียงเหมือนยักษ์ก็ว่ากันไป
ครับ
แต่ว่าสิ่งที่หลายคนสนอกสนใจมากกว่านั้นนั่นก็คือ
คือ
เรื่องของการไปเสี่ยงโชค
อืม
ดูสิคะเนี่ยพื้นที่บริเวณโต๊ะบวงสรวงนะมีอะไรให้เราได้ดูกันบ้าง
ครับ
หลายอย่างสายมูคงรู้เป็นอย่างดีจะดูนางรำไหมล่ะ นางรำก็สวยงามหรือจะดูนี่
นี่
ธูปเสี่ยงทาย
อา
แบบนี้เลยนะแต่คนบอกว่าเอาแบบนี้ดีกว่า
ชัดเจน ยังไง
ขอจินตนาการนิดนึงด้วยการไปดูขันน้ำมนต์
อา
ก็มีเหมือนกันนะก็ซึ่งเป็นการวิเคราะห์แต่ละประสบการณ์
อืม
เห็นไหมฮะจินตนาการยังไงก็ว่ากันไป
อืม
มีชาวบ้านบางคนบอกขอดูโฟกัสที่ไฮไลท์ของงานคือ
เออ
หน้าผากรูปปั้นพ่อปู่ดำเลยดีกว่า
อ๋อเหรอ
ซูมไปดูใกล้ๆ
ไหนๆๆๆ
เนี่ยค่ะหน้าผากของท่าน
เออ
เห็นเป็นยังไงก็แล้วแต่
เออ
นะคะแต่ว่านี่ถือเป็นอีกหนึ่งสิ่งที่เป็นสิ่งที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของชาวบ้านในพื้นที่จังหวัดกำแพงเพชรพ่อปู่ดำนะปกปักรักษาให้อยู่เย็นเป็นสุขนะคะแต่ว่าน้องใบตองตอนนี้คงอยากอยู่เย็นเป็นสุขใช่ไหมคะ
ดู
ใช่ค่ะลมเย็นเป็น
ไหนๆคุณลองจ้องอีกทีดิ ไหนๆอย่างเงี้ยแล้วเออผมว่าคุณผู้ชมไม่ได้ทันได้ดูหน้าผากหลวงปู่หรอกครับ
ดูหน้าผาก
ดูหน้าผากใคร
ดูหน้าผากคุณนะฮะ
มันช่าง
มันปูด
ดิฉันก็ดูหน้าผากหลวงปู่คุณผู้ชมก็ดูหน้าผากดิฉันแทน
ค่ะแล้วแต่จะวิเคราะห์ตีความกันไป
ไม่เป็นไร เผื่อจะเห็นอะไรขึ้นมาบ้าง อ่ะนะคะแล้วแต่วิจารณญาณและความเชื่อ
จ้ะ